กฎแห่งกรรมนี่ไม่เคยเวละเว้นใครเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกเชื้อชาติศาส,สนาและเผ่าพันธุล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้นตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นนี่เป็นจังหวะของชีวิตที่ดีที่เราจะมีโอกาสได้กลับเนื้อกับตัวแก้ไขข้อผิดพลาดของชีวิตที่ผ่านมาการขอขามาเนี่ยจะทำให ใจของเราเนี่ยใสยสะอาบริสุทธิ์ขึ้นมาในระดับหนึ่งเดียวนะจ๊ะขึ้นมาในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในระดับของวิบากกรรมระดับหนึ่งก็หมดไปในระดับหนึ่งะจ๊ะเหมือนเดินอยู่ในแต่ว่าอยู่ในระดับพื้นผิวเหมือนเราเดินอยู่ในน้ําตื้นน้ำตื้น,น,นตนี่ชายฝั่งแต่ก็ยังชื่ในใจ ก็เหลืออีกระดับลึกเท่านั้นเองนะจ๊ะระดับลึกก็คือการหาพระในตัวให้เจอนอกจากสิ่งที่เราเคยแาพลังล้วนคืนท่านามันทึงจะหมดไปเมื่อเรากระในตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่นะจ๊ะการที่เราทําอย่างนี้ก็แสดงว่าสืลึกลึกนั้นเนี่ยเราเป็นคนมีคุณธรรมและดวงกัญญาเป็นต้นทางสวรรค์ให้กับเรานี่ก็เป็นคุณธรรม ที่เรามีอยู่แต่ถูกบดบังด้วยสิ่งที่ไม่ดีตอนที่เราไปกบคนผ่านด้วยความประมาทในชีวิตแลวก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมนลยจ้ะนี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวเพราะฉะนั้นพิธีกรรมอะไรต่างๆในวันนี้เนี่ยแปลว่าในระดับหนึ่งนั้นวิบากกรรมได้หนักเป็นเบาแล้วนะครับส่วนที่เหลืออยู่ในระดับลึกคือส่วนที่ เราจะต้องหาพระในตัวให้เจอนี่นะจ๊ะต้องชิงช่วงในช่วงที่ใจเรากังลใสใสๆด้วยความเพื่อมปิติด้วยกันทั้งสองฝ่ายต้องหาพระในตัวให้เจอแล้วก็บวชให้ได้สองชั้นนั่นแหละจ๊ะสิ่งที่เราเคยพลาดพลัล้งร่วงเกินนั่นแหละจึงจะเป็นโอโหสิกรรมที่สมบูรณ์นี่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากบวชให้ได้สองชั้นต้องให้ได้สองชั้นอาโหสิกรรมนี้จึงจะสมบูรณ์